เอาเอาเล่นหนีอีกแล้วเอาเอาเอาสร้างน้อยย่านน้ำ
ไป
เอาปาด กำลังเคยเห็นพี่น้อง
มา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 
ไปเลยไปฟ้องแม่แล้วอีแม่ครับ อีแม่
มา
เฮ้อเฮ้อ
เริ่มเริ่มเริ่ม
พ่ออ้วนอาบน้ำให้ลาครับลาว่าอยากอาบ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่
มองกับ
เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
ขาด
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านพายมิ่งมงคลนะคะ
โอ้มันเปข่อยมันบ่แม่นแนวถู
มาดูมิ่ง อ้วนอัวพ่อเป๋าอีกแล้วค่ะเอาอีกแล้ว มิ่งนั่งนั่งนั่งน้ำครับพ่อครับ โอ้ย้
โอ ยมันบ่แม่นแนวขัดผิวเลยนี่
ขาดอีกแต่แท้ละ อ่ะอันนี้อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้นี่นี่นมเม็ดนี่ กินบ่นี่นมนี่
เอ้ย
มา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  มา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 
อันนี้ อันนี้
เอ้ยมันสิขาด
เอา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 
ขาดเตี้ยลูกมันนั่ง
มามามาเอา เอา
มีนมมีมิ่งค่ะ
มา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 ไปเร็ว
นั่งแล้วนั่งแล้ว
โอ้ยสีนางหอดเป๋แล้วเบิ้งแน่
มามามา
อุ๊ยอุ๊ย พุ่นน่ะ ธรรมดาอยู่ใสล่ะเจ้าว่า ดูค่ะดู เห็นพอเป๋านางเป๋อยากอยากนางเป๋นำเด้อค่ะเด้อหลานางคือกันครับ
สิทำงานก่อนนี่แหม
เห็นบ่นี่
คุณนั่งลงพะนะเอานั่งลงซะ
เอานั่งนั่งนั่งพ่อนั่ง พ่อนั่งพ่อโอ้
โอ้ปีนไว้แล้วอู้ข่อยเอา
โอ้ยขาดทิมแต่แต่ละเปเปพ่อใหญ่พริกทักเองนี่ สารเองได้นี่ เรียบร้อยเลย โอ้ย เจ้าเอ๋ย
แง่มอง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 แล้วโอ้
หนีหนีหนีว่ามิ่งบอกว่าหนีลูกหนีเลย
โอ้ย แง่มองเลย แง่มองเลย
ไปแล้วไปแล้ว
เข้ามา ดู ครับครับผมครับ
เข้ามารับชมคลิปมิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มิ่งด้วยนะคะ ไม่เล่นดินนะครับมิ่งครับ
เก็บ เก็บ
ไปทัวร์เลย
เก็บเก็บเก็บ
พุ่นนะเพิ่น
เก็บมาเก็บมา เก็บมาเลย เก็บมา
โอ้
ว่าไปว่าไป
อย่าไปเด้อทางนั้นเด้อ
นี่
หูอยู่ตัวว่ามีหยังทางนั้นนั่นฮะเข้าใจบ่ ทางพุ่นเห็นบ่พุ่น
มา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 
ขาวขาวๆยาวๆพุ่น
ทำเยอะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนครับก่อนครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เออ จุ๊บ
บ่จุบครับบ่มีนมเม็ดบ่จุบครับ
จุ๊บ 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 ไม่ก้มต่ำ ก้มต่ำ ก้มต่ำ
คมต่ำ
ก้มต่ำจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บเลย มาจุ๊บมาให้กินเนาะ ไปแล้ว
ไปโหลดมิ่งบ่สนใจแล้วไปเลย นมเม็ดหมดก็หมดความหมายครับ
กินได้เปล่า
ฮะ
มิ่งบอก
โอ้ยยินกินนี่หรอ กลางห้องเลยกับแก้วตาชวนงานที่เราแก้วตาเรียนบุกเรียนบุก
ปล่อยเขาสิ
แก้วตาเรียนบุก
แม่เจี๊ยบดูอะไรนะแม่เจี๊ยบเอาออกหน่อย โอ้
อ่ามิ่งมา โอ้โหวันนี้ไม่ปวดเลยครับ มันเป็นยังไงไม่รู้นี่
ง่วงง่วง
ไปนอนหรือมั้งนี่
ย่างไกล
เดินไกลมาเอาเอา กินกล้วยเอากินนมหน่อย อืม เอา ครับก่อน
เอาแนวหลากหลายมาให้กินแน่ กล้วยแน่นมเม็ดแน่วิตามินซีแน่ผลไม้แน่ กินเก่งละเด้อครับเด้อ
มันสิหากันนั่นมิ่งอย่าไปถู
มันหักไปแล้วรอบหนึ่งนั่น
จ้างอ้วนอะไรเฮ็ด
เล่าบันไดนั่น
จ้างอ้วนนี่แหละเฮ็ด
อันนี้แหม บวกแหม
จ้างอ้วนเรียนตามน้ำเลย หาครูเลย
อืม
ได้ยินเสียงรถมาน้องห้องลั่นงานเขาเลย
ไม่เคย
บอกกินงานเลี้ยง
รถชูนะ เอาเอา
อยู่ว่าพ่อแม่เรียน
อืม ดีตัวแม่บ่บ่โชว์พร้อม
แม่กำลังแซบ
<laughs>
อยู่ไกล
ได้ข่าวว่าไปปวดงานมาอีกแล้วใช่ไหมนี่ฮะนั่น
มาอย่างอีก
แนมเห็นพ่อเป๋าอีกแล้ว
โอ้
<laughs> จะหนีหลาไปไสครับ
ทำงานมาเลี้ยวดอกมื้อนี้สร้างน้อย ตาม
นั่นเห็นบ่ผุดที่นั่งอดเป อ้า
เอ้ย
เออเห็นบ่
ฮักแต่แท้วะ
พี่มานั่งทักพี่ไหม
ดูกันชัดๆใกล้ๆค่ะ เด็กชายมิ่งมงคล อีกบ่จักมื้อก็สิ อีกสิบมื้อ
สิบวันใช่ไหม หกเดือนไงก็เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนตัวเนาะ
เจ็ดเดือนเนี่ย
อีกไม่กี่วันครับ
เป็นนุ่มแล้วเป็นนุ่มแล้ว
ใหญ่ขึ้นอีกแล้วครับเป็นบ่าวอีกขึ้นอีกแล้วครับผม
มามาพี่มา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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้ย
มามามา ไปกินนมมา
กินขนม
เบ้
ครับก่อนครับก่อนครับก่อน
ยอ่าว่ากันไปครับ
สวยสวย
ทำงานกันทำงานกัน
สวยๆก่อน ไม่เอา สวยก่อน ครับก่อน ครับ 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 ครับก่อนไม่ให้กิน สวยๆ ครับครับก่อนครับ ไป ตำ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 เรียนได้เจ้าก็ได้เนาะ
ก็ดีเนี่ย
เออ
ทำไมไม่ดีดไม่ด่องเลยนี่
วิตามินซี
โอ้
เดี๋ยวให้ดมก่อน
คือบ่ใส่รองเท้าแดง
ให้ดมกินก่อน
วิตามินซีบ่
โอ้มีละ
อ๋อนม
อุ้ย ดูดูดู มามา
อืม อืม
มามามา มา มา มา
โอ้ยทายางคือกันกับคนเนาะโลดเนาะสร้างก็ได้ ทาแลนยังคือคัก
เฮ้ยมันของเจ้าด้วย ครับก่อนครับ ครับก่อนครับก่อนครับ ครับก่อนครับก่อนครับครับก่อนครับ ครับ
แม่เพิ่นพังดูหลาย พ่อใหญ่พริกก็เลยเอาออกเลยดีกว่า อืม
คุณตาบอกว่าแม่พังบ่อยมากก็เลยปล่อยเลย
เพิ่นว่าเพิ่นคร้านหาใหม่แล้ว
ครับ
เอาออกเลยข้างหนึ่ง ฝั่งหนึ่งจ้ะ
ไม่รู้จะ พี่มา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 ไปเร็วไปเร็ว เฉย <laughs> ไม่อยากกินน้ำหรือเปล่าเดี๋ยวน้ำกินก่อน
หิวน้ำติเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง อาบเลยอาบเลยเอ้ยเอาเอาเล่นหนีอีกแล้วเอาเอาเอาสร้างน้อยย่านน้ำ
ไป
เอาปาด กำลังเคยเห็นพี่น้อง
มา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 
ไปเลยไปฟ้องแม่แล้วอีแม่ครับ
อุ้ย
อีแม่
มา
เฮ้อเฮ้อ
เริ่มเริ่มเริ่ม
พ่ออ้วนอาบน้ำให้ลาครับลาว่าอยากอาบ
ไปเลยวะ
สิไปฟ้องแม่ละเด้อบัดนี้เด้อ หืมนั่นเห็นบ่ สื่อสารกับแม่แล้วค่ะตอนนี้ ฟ้องแม่ ก็ยังว่าลาบ่อยากอาบบ่อยากอาบ อุ้ยหนาวพะนะ เย็นแน่แต่ยามมื้อเช้าล่ะ สวยมากอะเริ่มร้อนแล้วพี่น้อง เข้าบ้านดีกว่าครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะรื้อออกครับ สักพักหนึ่งก่อน ว่าให้กินดอกว่าอาบน้ำ
อืม <laughs>
จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ รักกันครับรักกันจุ๊บจุ๊บครับ
จุ๊บก่อนจุ๊บ จุ๊บ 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 จุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ
อืม อืม จุ๊บจุ๊บจับจับ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามและให้กำลังใจ พลายมิ่งมงคล พังหางดีแล้วก็เป่าตามติดชีวิตช้าง มาโดยตลอดค่ะ ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักรสุรินทร์นะคะ
มานี่
ค่ะ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ค่ะขอบคุณพ่อเลินแม่วอนนะคะ
ปิดไป
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ พบกับมิ่งใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
มา มา